ป้าด
เอาใส่กระต่ายใหญ่เนาะ
โอ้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 น้ำปักกู
น้ำปะนี่ดอกงามงามงาม
เห็นบ่
ชื่อเห็ดว่าอะไรคะคุณตา
บ่ เห็ดมาเอ่อมาโรนาเรอลิง
อันนี้ดอกนึงยังอ่ะ
มาโรนนะเด้อดิง
เห็นอยู่เห็นอยู่
ไป
เดียวกัน
นี่
ไปอีกดอก
เพิ่
นาน
นึงอ่ะ
นสิไปเห็ดซอส ปาดดอกใหญ่สองดอกเลยจ้านี่
สามดอกนี่
ใส่สามดอก
เห็นบ่
ปาด ปาดแม่งามงาม
ไปหา
แม่
ไปหายายอีก
ใส่ละยายน่ะ โว้ยตัว
เอิญซื่อๆบ่
เอาอันนี้ไม่ใช่ โอ้ย ปาดดอกนี่งาม Daddy นี่นี่นี่
นี่งามนี่เห็นเห็นก้อนอันนี้แล้วก็เห็นดอกใหญ่
ปาดดอกนี่ก้านมันเนี่ยพูดนะแม่ นี่
เนี่ย
โคนมันโคนมันงามหลายเนี่ยเห็นมันโคนมันจ้ะดู เห็ดพึ่งแม่มดมด Hexenröhrling บ่บ่
อืม Hexenröhrling
โอ้หมานหมาน คักคักมือนี่
ยายไปบ่ได้
แต่ก่อนก็สิเมื่อแล้วมันมีเห็ดดอก
แต่เขาคิดว่าตัวนี้ว่ามี
เห็นบ่
ตัวนี้ส่วนมากบ่ค่อยได้เนาะเดี๋ยวนี้ได้
แถวนี้ก็สิมีตลอด
เอายาย
โอ้
โอ้งามอันนี้ของป้าปีงาม
โอ้
บ่ค่อยได้ไงนะ
เอออันนี้งามอันนี้งามหลาย
นี่งามอีหลี
นัดเอ้ยนัดไอ้นัด
เออนี่เด้นี่เด้ อันนี้ เบิ่งจ้า
อืมไม่รู้นี่
เห็ดทำซอสนี่ฝรั่งเพิ่นเอาไปเฮ็ดซอส
โอ้นัดไปงุ้มงิบทางไรดอกเฮาอหยังเนี่ย
<laughs> โอ้อันนี้นี่กำลังงาม
แสดงว่าตรงข้างบนนี่มันออกอยู่นี่
มะมะโรดนี่ป้าปีเพิ่นมัก อันนี้ก็ผัดอร่อยปะ
มาล้นมาล้น
นี่มัก นี่
สองดอก
ป่าทางใดเนาะนุ้ยสองดอกนะหักกำลังน่ารัก ผู้ใดด่ามาเพิ่นว่าเก็บหลายเด้อตำรวจสิไปจับ
บ่เป็นหยังสองกิโลว่าถึง
เป็นหยัง เพิ่นให้เก็บได้คนละสองกิโลจากประเทศสวิต
เออแม่ ครับผม
แล้วก็เขตเมืองเบิร์นป่าไม่ปิดนะจ๊ะวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบป่าไม่ปิดป่าเปิด อย่ามันก็แล้วแต่ เขตพร้อมเขตรัฐพร้อม เออบางคนเพิ่นเพิ่นเพิ่น
บ่เห็น
เพิ่นว่าอย่าไปคือเก็บได้วันที่หนึ่งถึงสิบคือเก็บได้ เขตเมืองเบิร์นไม่ปิดป่าหนึ่งถึงสิบเก็บได้เก็บได้คนละสองกิโลจ้า อันถ้าสั้นสิได้เศร้าไลฟ์สดแล้วจ้าเพราะว่า
เอ้ย
อ้าว
เศร้าไรอย่าเพิ่มเศร้าไร
เอาอะไรจะเฝ้าเฝ้า
อย่าเพิ่มเศร้าไร
อะไรเนี่ยอย่าเฝ้าเศร้าไล่ว่าสั้นได้อีกแล้วว่าสั้น
อย่าเพิ่มเศร้าไร เอาแนวกังไว้ อันนี้ดอกนี่มันเน่าบ่ลูก
เอาแนวกังโอ้ยกัง เอา
อาตาปลาดอกนึงนั่น
หนาว
เอ้ยเพิ่มเศร้าไรกันยังวะ
เอา
คุณน่ะดอกนึงน่ะคุณน่ะฟ้าปี
อ๋อป้าปีเนี่ยเห็นแล้ว
บ่เอาว่าสั้น
จ้า
นี่
บ่เอา
เบิ่งอันนี้
โอ้ย
ใช่โต
ไปสิได้ปิดปิดไล่แล้วจ้ะเพราะว่าฝนตกห้ามแห้ง
ต้องปิดก่อน
เออต้องปิดโทรศัพท์แล้วเพราะว่า โทรศัพท์มันจะเปียกด้วยจ้า
หน้าแรกค่ะ
เฮ็ดตรงฮะ
เห็นหน้าแรกค่ะหน้าแรก อุ้ยหนาวหนาวค่ะ
ฝนตกแล้วค่ะที่ได้ปิดไลน์ก็เด้อค่ะ
ปิดไลก่อนเด้อ
ขอบคุณที่มารับชมขอบคุณค่ะ
ขอบคุณร้อยสิบเจ็ดคน อ๋อ
เอาเอาสวัสดีพ่อใหญ่ เอาโทรศัพท์หน่อยสิเป็นมาลงมาเสียงละ เออเออ สวัสดีค่ะพ่อใหญ่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ไปแล้วเด้อค่ะ ฝนตกแห้งไรสวัสดีค่ะ
ไปแล้วโชคดีครับนะ Muss noch ab.